โอยาโกโกะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี สอง นะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ระหว่างที่เอ่อเรา เจอภัยพิบัติน้ำท่วมนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ประเทศไทยเจอพายุฝนนะคะ แล้วก็ทำให้หลายๆจังหวัดนะคะ ได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะคะ ถึง ขนาดที่แบบว่าไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้นะคะ เราก็มีวิธีการเตรียมตัวเตรียมรับมือน้ำท่วมไปในคลิปที่หนึ่งแล้วนะคะ มาดู อี พี สอง นะคะ คลิปนี้จะปฏิบัติตัวอย่างไรในระหว่างที่น้ำท่วมนะคะ หนึ่งเลยค่ะ กรณีที่เราอยู่ในบ้านนะคะ ห้าม ให้เราไปปิดวาล์วแก๊สทั้งหมดนะคะ แล้วก็ปิดกระแสไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ห้ามสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ สองค่ะ ระวังสัตว์ที่มา กับน้ำนะคะ มันจะเป็นอันตรายอย่างเช่นงูพิงูนะคะ ตะขาบอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสัตว์มีพิษนะคะ ต่อไปค่ะ สาม เวลาเดินต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่า อ่า อาจจะเกิดดินโคลนนะคะ หรือว่าการพัดกระ อ่า กระแสน้ำเนี่ยพัดพาของมีคมไหลมาตามน้ำ ซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ มันจะเกิดบาดแผลได้นะคะ สี่ค่ะ ห้ามบริโภคทุกอย่างเลยนะคะ ที่สัมผัสมากับน้ำท่วมนะคะ ต่อไปค่ะ ในกรณีที่หากว่าเราอยู่นอกบ้านเราจะต้องทำยังไง หนึ่งค่ะ ห้ามเดินไปตามตามทางน้ำไหลนะคะ เพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยมันอาจจะไหลเชี่ยวนะคะ อาจจะไหลแรง พัดพัดพาเราไปตามแรงน้ำนะคะ แล้วจนเราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ก็จะทำให้เกิดอันตรายกับเรานะคะ แต่หากจำเป็นที่จะต้องเดินผ่านตรงนั้นนะคะ ให้หาไม้นะคะ มาจุ่มน้ำนะคะ จุ่มดูนะคะว่าทดดูว่าเอ่อมีความลึกแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีสิ่งกีดขวางอะไรตรงนั้นไหมนะคะ ต่อไปค่ะ สอง ห้ามขับรถฝ่ากระแสน้ำกรณีที่มีน้ำท่วม นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะคะว่าพื้นถนนตรงนั้นเนี่ยจะมีแอ่งมีบ่อหรือว่ามันจะโดนทำลายไปโดยการแรงแรงของน้ำท่วมอะนะคะทำให้เกิดความเสียหายทั้งรถแล้วก็ชีวิตของเราได้นะคะ สามค่ะ ห้ามเข้าใกล้อุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้านะคะ เนื่องจากอาจจะมีการรั่วไหลของสายไฟฟ้านะคะ ก็จะทำให้เราถูกดูดแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณความรู้จาก หน่วยวิจัยภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ ภาควิชาวิศววิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังประสบภัยพิบัติน้ำท่วมนะคะ โอยโกะก็ขอมอบสิ่งดีๆ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกๆจังหวัดนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ